เอานะผมตอนนี้อยู่ผมสิบสอง Time นะฮะ ซึ่งวันนี้ผมไม่ได้มาพูดไม่ไม่ได้มาอัด pvp นะครับผม พูดถึงการแปลงของ Channel นะครับ แล้วก็ introduce Channel ใหม่นะครับผม การแปลง Channel ของผมก็คือปกติจะเป็นแนว pvp ไง ตอนนี้ผมจะไปเริ่มไปหันเล่นแบบ mod pack ทำหนัง หรือว่าอะไรพวกนี้นะครับผม ส่วนทำหนังไม่ทำกับใคร ก็คงเป็นพรรคพวกผมนะครับ ที่จะเป็นพวกสายทำหนังนะครับผม แล้วก็จะลงแนวผมนะฮะ ตอนนี้ผมให้อีเมลแนวไปแล้วนะครับผม ซึ่ง pvp ก็จะลดลงนะครับ จะเป็น mod pack กับเกี่ยวถ่ายหนัง ถ่าย map เซิร์ฟเวอร์แทนนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมไปฝึกวิธีการตัดต่อจากพี่กันกันเนอริซึมมาแล้วนะครับผมไปถามว่าพี่ตัดต่อยังไงอะไรแบบนี้ นะครับเขาก็บอก trick การตัดต่อมาให้ นะฮะ ซึ่ง ก็โอเคครับผม นะฮะ งั้นเราก็ ซึ่งถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนแปลงก็คงจะเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง นะครับ โอเค เมื่อกี้พูดถึงแล้วนะเกิดปัญหานิดหนึ่งนะครับเมื่อกี้ นะครับผมจะตัดต่อให้ดีขึ้นนะแบบคลิป ประมาณหนึ่งชั่วโมงสามสิบก็ตัดเหลือสามสิบนาทีคลิปสามสิบนาทีก็ตัดประมาณเหลือสิบถึงสิบห้านาที นะครับผม จะพยายามตัดต่อให้ดีขึ้นพยายามทำทุกคลิปให้ดีขึ้น การลงจะลดจะลดความถี่ในการลงนะครับ ปกติจะลงทุกวันเนาะแต่จะเปลี่ยนวิธีลงนะฮะก็คือจะเป็นลงแบบวันเว้นวันนะครับผมคือ day by day นะฮะ ซึ่งเกี่ยวกับการ pvp สิ่งที่ผมจะลงเหลืออยู่ให้ก็คือ Survival Game ยู เอส ซี Meet Up แล้วก็ ยู เอส ซี Highlight นะครับผม นี่จะเป็น สาม สิ่งที่จะเหลือในพีการ pvp นะครับผม และหลังจากนั้นผมจะไปเวลาไปทำหนังกับ mod pack นะครับ โอเค mod pack หนัง Funny Moment ใช่ mod pack ฝัง Funny Moment นะครับผม แล้วก็เกมอื่นๆสักบางเกมนะถ้าเกิดผมอยากเล่นนะครับผม โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมในการเปลี่ยนแปลง channel ผมขอจบตรงนี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ See you again เจอกันครับ bye.